เลือดลอยครับเลือดลอย โอ้ยน่ากินมาก โอ้ ต้มครับ ต้ม ต้มแซ่บ ต้มแซ่บ แซ่บพี่น้อง
เล่นเก็บผ่าเกือบบ่ทัน
แซ่บ
มาคราวเดียว
นี
เก็บผ้าจนว่าฝน่ตกผ้าที่นอนเกือบเปียกเลยตรง
ก้อย
ทราบเห็นเอาที่นอนของมาตากเต็มอยู่โอ๊ย
ต้มแซ่บ
โอ๊ย
เจ็บมือเช้านี่มันกระแดะแห้งอยู่แล้ว
เจ็บเสื้อผ้า
ระวังมันกระเด็นเข้าตา
สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วครับวันนี้ นี่ครับมื้อนี้มี ก้อยเลือดครับ เลือดข้นๆนี่ก็ต้มครับ
เลือดเมียบ่
ผ้า
ต้มแซ่บๆต้มแซ่บก้อยเลือดโอ้ไม่ได้กินโดนครับพี่น้อง กินในคลิปเหรอครับโอ้โหคลิปไปเนี่ย
เจ็บ
กินกันเลยอยากครับ มาพี่น้องมาต้องบ่หลายเนาะนี่
เปื่อย
ส้มตำต้มแซ่บครับ
มันกินพอดี
กิน
ไป
กินซ้ำเก่าแล้วครับ
ก็ตอนไงแท้บัดนี้
รอหมูหนู
กินดิบนี้เหมือนหูดับหนึ่งเป็นโควิด
มองเด้อ
เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
พยานเด้อพี่น้องพยาน
ขม ขมอำลำ
อำลำ
หนูก็กิน อันหมูหนูก็บ่กินเด้งับดิบกินได้ค่ะสด
ไม่ได้กินน้ำข้าวมันจะปลาแห้งไงเฮา
นี่ครับ เข้าอย่างเข้าเที่ยงเนาะ
ข้าวเที่ยง
ราคาใช่
ข้าวเช้า
รวมกัน เป็นเนาะลุงเมฆอีกนะ
อืม
เอาก็ เฮ็ดจังได๋
เป็นกระบาดมั้งเนาะ หลีกข้างนึงกับคนข้างนึง
มันเป็นเนื้อหมดบ่ว้าเจออีกแล้ว
อืม <laughs> ไม่ต้องไปซื้อแต่อันนี้ละมาเห็น
อืม อืม พี่จับเบิ่งหานะว่ามันมีหลายบ่ เจอพอดี
ก้อยเส้นก้อยเส้นพี่น้อง
ลูกไปไหนละเพลง
นอนมันเกือบ
เขาจะมาเอาหัวมุดเกิบไปจี
มากจริงนะ
สรุปแล้ว
ไม่ตายแล้ว แม่เหม็นเกือบตายแล้วมัน
เอาหัวมุดเข้าไปเลยเด้
ฝนตกพี่น้องมาเนี่ย อากาศเย็นสบาย
มันชอบไปเห็นแดดๆเนาะ
โอ้มาเศร้าแดดหลายอยู่เด้ บรรยากาศหนานอน นอนบ่ได้ละ
ผักลวกน้ำครับ ไปได้กินด้วยนะพี่น้อง
ไม่ป้าสิ
ผมว่า นี่4 เดือนหมดแล้วก็สิ้นเลย ไม่ได้กิน
เอ็นขายในตลาดสุมพุนเป็นตะแพง อืม
60 70พอแล้วเวลาทุกคน
กิน มันสิอิ่ม
มันสิจ่อยอ่ะ
กินยาบ่
หนูไม่ได้กินสองมื้อเลยเด้ แต่มันเหมือนว่ามันกินได้น้อยลง แต่มันจ่อยนะ
จ่อยแล้ว มันจ่อยย้อนอย่างโควิดบ่มีเงินซื้อกินบ่ ไม่ได้เกี่ยวกับยาเลย
แซ่บพี่น้อง
อดตายล้วนๆ
เที่ยงเที่ยงเนี่ยกับบ่เที่ยงเนาะบ่ายแล้วเนาะ
บ่ายแล้ว
เข้าง่ายครับเข้าง่าย
ของงาน
อืมเขาง่ายอีกแล้ว
มันเลยเที่ยงไปแล้วเนาะ
เป็นง่ายละ
มันเข้าง่ายครับ
เอาข้าวเที่ยงคือข้าวหยังค่ะ
เข้าเที่ยง
ข้าวเที่ยง มาที่นี่พ่อ บ่ายๆไปแล้วเข้าง่าย
อืม
บ้านผม
5 โมงก็เข้าค่ำ
ถ้าพี่น้องเอิ้นคือกันบ่เข้าง่าย หรือว่ามัน เลยเที่ยงไปแล้วนะพี่น้อง เขาเอิ้นว่าเข้าบ้านผมเอิ้นเข้าง่าย
น้ำมันท่วมอุบลละ
อืม
จีนปล่อยน้ำมาท่วมอุบลแล้ว
มันบ้านบะแอนท่วมบ่
แม่น้ำโขงล้นแม่น้ำโขงเหรอ
มันท่วมบ้านบะแอนหรอบ่
มันต้องท่วมฝั่งเหนือก่อนที่
อุบลมันตอนล่างไม่ใช่เหรอ
มันต้องเหนือก่อนครับ พี่น้อง น้ำก็ท่วมโควิดก็หลาย
จีนนี่ถ้ามันเร็วอยู่นะโควิดก็เริ่มจากจีน บัดน้ำแห้งบัดกักไว้ บัดน้ำมาผัดปล่อย
อีกต้มเนื้อพี่น้อง ต้มแซ่บ
เออ
แซ่บหอม
ฟีฟ่าเอ้ย กินก้อยศีล
แซ่บเนี่ยหอมดีพี่น้องหอมแซ่บเนี่ย อันนี้ปอดมันพี่น้อง ปอดแหก
ร่างโควิดเหรอ
กินครับ กินหลายๆครับปอด ต้มหมูแหก
อันยาย แค่อะไรกอดที่ของพี่ลิ้นนั่นไหม ยะดา
อืม
เอาอันนี้มาให้เนาะ เอามาให้พี่ลิ้นพี่ลิ้นก็แบ่งให้หนูก็เอาไปให้เพิ่นบัดทีนี้เพิ่นหลับก็เลยบ่ทันได้ไปเอิ้น อัน หนูก็เลยเอาเลยไปห้องว่าจะเอามาให้เพิ่นน่ะนะ ยะดาเอามาแบ่งให้
ส้มตำก็มีเด้อพี่น้อง
เพิ่นเลือกเอาแต่อันดีๆเอาเละๆเน่าๆเอาไปให้หนู
อืม อืม
คิดเบิ่งมันเละจนแบบมันเข้าเนื้อหมดแล้ว เอาไปให้หนู
ส้มตำก็มีพี่น้อง
หนูโอ้
สาวจ้อยบุกินดิบเราต้องแยกออกมาครับ
สิได้เอาไปทิ่มเบิดล่ะ
ใช่เอากิน กินกับเขา
หือ
เช้านี้ไปกินกับเขาหน่อยนึง
ส้มตำแซ่บ
อร่อยไหม สับไปใส่จ่อยเลย
ส้มตำก็แซ่บพี่น้อง
อิ่ม
ข้ามไปต่อแล้วมันยังสดกรุบๆเลย กินไปก่อนผัวบอก ตลาดก็ปิดแล้ว
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับ ส้มตำพี่น้อง
ก็มีฟ้ามันก็กินไปได้หลายอะ อยากกินหมูกระทะซื้อมากับบ่ได้กิน
เออ
มึงแต่ผู้บ่าวมาให้บุกล้า อ้าคำมุมใหญ่
กินกับผัก มันเกิดหนูกินแต่ผักหมูหนูบ่ค่อยจะกิน แม่หยังบ่ทันเขา
พี่น้องครับ กินข้าวได้ยังกินข้าวเที่ยงเนาะ แชทมาเล่นนำกันหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเถอะ แล้วก็เข้าหา
แม่เอาข้าว ป้าอิ่มแล้ว เอาก็อิ่มแล้ว
บ่ไหวแล้ว หนูบ่ได้กินยา2 มื้อแล้วเนี่ย
อืม แม่นตัวนำมาหาก็ออกฤทธิ์บ่
จ้ะ
นี่นี่นี่
ผ้าขี้ริ้วเนาะพี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว
อันนี้แม่นบ่คือกันบ่
อันนั้นมันเป็นอหย่าง
บ่แม่นผ้าขี้ริ้วบ่
เหมือนกัน
ผ้าขี้ริ้วขาวผ้าขี้ริ้วดำ
ขาวเนี่ยเขาฟอกเอา ขาวจริงๆไม่มี เอาที่มันดำ
อืม เมื่อ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
วานหนูก็บ่ได้กินยา เพราะตอนแรกหนูก็กินได้หน่อยเดียวก็ไปก็บ่หิว
กินน้ำกันกับ3คน
แซ่บ
ไปเลยเด้อพี่น้องคลิปนี้
แซ่บเวอร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ก้อยซีนตำหูต้มแซ่บหลายครับ
ต้มแซ่บ
ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บอีหลี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอ้วนเนี่ยเด้อกับสาวจ่อยพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ
ใครอะ
เอาป้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย